สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เมื่อเช้าเมื่อเช้านักร้องหลังกำแพงได้กินชิปมังทอดกระเทียมเข้าไป เสียงจะประมาณนี้ครับผม
หนูหนูเคยเจอพี่ไหมคะ
เป็นเรื่องละ เป็นเรื่องละ
ไม่เคยครับ
แน่ใจนะคะ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยครับไง
พี่อายุเท่าพ่อหรือเท่าแม่หนูคะ
ทาโปทาทาโป
เฮ้ยชอบอ่ะชอบอ่ะชอบ
โหโคตรยากเลยเอ่อเห็นเห็นหนูมาตอนตอนหนูอายุกี่ขวบคะ
สิบเจ็ด
สิบเจ็ดครับ
เคยมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มี
เก่งมาก
ไม่มี
เก่งมาก
ไม่มี
ไม่มีจริง ๆ หรือไม่มีแกล้งหนูคะ
จริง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 
ขอโทษนะ มิลลิก็ถามอะไรยาก
หนูหนูต้องการแบบสื่อไง
ๆ ทุกคำถามของมิลลิอ่ะพี่ลุ้นลุ้น
หายใจไม่ทั่วท้องเลย
เอางี้เขาเป็นรุ่นใหญ่มิลลิ
หนูรักพี่นะคะ หนูขอโทษนะคะ ถ้าหนูทำอะไรผิดไปเยโกนหนูนะคะอ่ะทำงานในในวงการนี้มาประมาณกี่ปีแล้วคะ
สี่สิบปี
สิบสี่ปี
สี่สิบปี โอ้โหโห โห จริงเหรอ
เราลองเต้นส่งไปส่งมาแล้วส่งให้เขาดูไหม
พี่เจี๊ยบคะลอง
อ่ะพี่นุ้ยพี่นุ้ย
ก่อนนะใครอ่ะ
โยนอิน อ้าว ป้าบ